นักยิงปืนใช่ไหม
อืม
ที่จะบอกว่าคุณเยจีของฉันอะ
ที่ คุณบอกว่าเขาเท่มากนั่นใช่ไหม
ปรากฏเมื่อวานพอกลับไปจากแยกจากคุณมันก็ขึ้น feed มาเป็นคุณลุงยูซุฟยืนใส่เสื้อยืดใส่แว่นสายตา
คือคุณลุงคนนั้นแหละถูกป่ะ
ใช่เนี่ยยังอยู่ตรงเนี้ยเป็นชาวตุรกีนะคะใส่เสื้อยืดแว่นตาธรรมดาเหมือนแว่นแบบแว่นสายตาที่เราใส่กันน่ะแล้วก็เสื้อยืดธรรมดาไม่มีหมวกไม่มี prop ไม่มีอุปกรณ์ที่แบบอะไร
คือเหมือนคนธรรมดาบังเอิญเดินผ่านมา
ก็คือนักกีฬาทั่วไปที่ยังไม่ได้แบบวิวัฒน์ความทันสมัย
แต่ในความเป็นจริงเขาต้องใส่ที่ครอบหูแต่ที่เขาไม่ใส่เพราะว่าเขาไม่ได้ยินอยู่แล้วอ่ะ
ป่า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 
มันมีคนแซวว่าที่เขาไม่ใส่ที่ครอบหูเพราะว่าหูโทษนะฮะเพราะหูเขาตึงไปแล้ว
หูเขาตึงเขาพูดเล่นนะมั้งเขาพูดเล่น
อ๋ออันเขาพูดเล่นใช่ไหม
น่าจะพูดเล่นพูดเล่น
โอเคโอเค
คือเขาเป็นอดีตตำรวจเก่าค่ะ เขาเป็นอดีตตำรวจเก่าแต่ที่มันเป็นมีมที่มันต่างกันมันอะไรเพราะว่าเขาเรียกว่าท่วงท่าท่าทีวิถีการแต่งตัว
คือชิลจัดเลยเนาะ
อีกคน คนนี้เขาชิลอีกแบบหนึ่ง
นี่คือแข่งโอลิมปิกนะตอนเขาแข่งนะเขามือหนึ่งล้วงกระเป๋าอะ
ก็คือมันคือความสบายแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้แว่นที่ตัดเลนส์พิเศษเพื่อที่จะดูแบบเพะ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 แต่ถ้าอย่างนี้เขาถนัดเขา manual แบบนี้แล้วเขาได้อะเราก็ได้เหรียญเงิน
แล้วเขาได้เหรียญไหมอ๋อล่ะ
เขาด้วยท่านี้แล้วดู manual แล้วดูสบายเขาถนัดแบบนี้ไงเพราะเขาแบบเนี้ย
เออได้เหรียญจริงด้วยโชว์ที่หอไอเฟลเลยอ่ะ
เขาได้คือเขามีประวัติเขาแข่งมาเขาชนะมาหลายที่แล้ว
อืม อืม
คือเห็นไหม character มันแตกต่างกันมันเป็นไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จว่าการใส่อย่างนี้จะเหมาะกับทุกคนการไม่ใส่เหมาะกับทุกคนใครหาทางของตัวเองเจอคนนั้นก็ได้อะแหละ
อืมอืม
Green Morning Show.